โอ้ยหน้าเด็กอยู่เลยอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบสองครับ
อันนี้ชื่อใครออก
ชื่อผมครับ
ชื่อเราเลยเหรอโอ้โหเราออกเองเลย
ครับ
ยี่สิบสองปีมีรถขับแล้วเก่งไหมครับลูกค้าจัดให้เต็มๆครับรถยังไม่ถึงปีไม่ยังไม่ถึงหมื่นแถมผ่อนหลักพันออกรถแค่สิบบาทครับให้ดูครับว่าสวยขนาดไหนนี่เป็นทางเลือกครับพี่จะไปเสียเงินเป็นแสนของแต่งไม่ได้หรือมาหาน้องครับรถมือสองไงสิบบาทสวัสดีครับสวัสดีครับไปอันนี้มาจากไหนครับ
จากสกลครับ
สกล
ครับ
โอ้ยหน้าเด็กอยู่เลยอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองปีโอ้โหอันนี้ชื่อใครออก
ชื่อผมครับ
ชื่อเราเลยเหรอโอ้โหเราออกเองเลย
ครับ
ยี่สิบสองปีมีรถขับแล้วเก่งไหมครับลูกค้าเป็นไงทำไมตัดสินใจมาที่นี่ครับ
ศรัทธาที่นี่ครับศรัทธาที่นี่ครับศรัทธาที่นี่ครับ
อ่านะมาศรัทธาในรักวันนี้ได้โปรโมชั่นอะไรครับ
สิบแลกแสนครับ
ได้จริงไหม
จริงครับ
ตามนั้นนะ
ครับ
ของแต่งล่ะ
ไม่ต้องเสียครับ
ประกงประกัน
ครับ
โดนปรับดาวด้วยนี่ได้ข่าว
ครับ
แล้วเสียไหมครับ
ไม่ได้เสียครับ
คือออกรถเท่าไหร่นี่
สิบบาทครับ
แค่นั้นเลย
ครับ
มีจ่ายอะไรเพิ่มไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยนะ
ครับ
ตามตรงนั้นตามนั้นเลยแล้วออกยากไหม
ไม่ยากครับ
นานไหมกว่าจะผ่าน
ไม่นานครับ สอง สองวันติดเสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อติดเสาร์อาทิตย์นะนี่แล้วถ้าคิดว่าไม่ติดล่ะ
ครับ ไม่ติดก็ประมาณวันเดียวครับ
รู้เรื่องนะ
ครับ
เอกสารใช้อะไรบ้าง
บัตรประชาชนใบเดียวครับ
รู้เรื่องอีกแล้วอันนี้เราทำอาชีพอะไรจ๊ะ
ครับ เกษตรครับ
เกษตรกรเหมือนที่บอกครับบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องครับอนุมัติคนเดียวขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับไปอันนี้ปล่อยแล้วเดี๋ยวคันต่อไปปล่อยต่อขอแค่ที่ชัดเจนตรวจสอบได้อายุผมไม่เกี่ยงผมเดียวได้หมดเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วโทรมาที่เบอร์
ศูนย์แปดสอง สามห้าเก้า หนึ่งสี่สองเจ็ด ครับ หรือ add ไลน์มาที่ แอท สามสามสาม เอ ได้เลยครับ